ชิ้นแรกของเราอูนิครั้งแรกในชีวิตจะเป็นแบบไหนนะครับ อืมไป วันนี้ข้นมาก สวัสดีครับทุกคนกินกับกี้อร่อยทุกอย่างเพราะไม่อร่อยเราไม่กินนะครับทุกคนแท้แด้ <laughs> อาหารว่างไม่ใช่ เอะจะเป็นอาหารว่างได้ยังไงเมื่อกี้ทุกคนก็เห็นแล้วว่ากินอะไรไปจากตัว teaser ตอนตอนแรกนะครับแต่ว่าอยากจะมา unbox ให้ทุกคนได้ดูว่าวันนี้เรามีอะไรมากินกันแน่นอนทุกคนรู้แล้วแหละว่าเป็นอูนิแต่ว่าจะจะอยากจะพามาดูว่าในกล่องนี้มันมีอะไรบ้างนะครับอ่าก็ต้องบอกว่าเราซื้อกินเองนะครับไม่ได้สปอนเซอร์อะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับอ่าวันนี้กินแบบปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กน่ารักน่ารักนะครับเพราะอะไรเหรอครับผมเพราะว่ามันแพงมันแพง ก็เลยแล้วก็มันเป็นการกินอูนิครั้งแรกของเราเราไม่รู้ว่าเราชอบรสชาติมันหรือเปล่าก็เลยเออเอามาลองเท่านี้ก่อนละกันอะไรอย่างเงี้ยครับอืมเดี๋ยวมาลองดูว่าในกล่องนี้เขามีอะไรมาให้อ๋ออันนี้เป็นข้าวญี่ปุ่นครับทุกคนทำสาหร่ายนี่นะครับนี่เลยนะครับที่เขาเอาไว้กินในซูชินะครับมีสาหร่ายมาให้สองห่อนะครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง อ้าว <laughs> ใส่ซองมานะครับเออ เดี๋ยวเรามาแกะออกมาซิ ถือดือถือดือ ถือดือ และนี่คือเอออูนิของเรานะครับมันเป็นกล่องไม้แบบนี้มาแล้วก็จะมีพลาสติกติดมาแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีเป็นนี่เป็นเหมือนผ้าบางๆมานะครับ แบบนี้นะครับเพื่อห่อน้องอูนิมาวันนี้เราเป็นอูนิสดนะครับแท้แท้ดึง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 นี่คืออูนิห้าสิบกรัมของเรานะครับน่ากินไหมเป็นอูนิสดนะครับคือเออนี่ น่ากินมากนะครับนี้เดี๋ยวขออนุญาตไปจัดจานก่อนเนาะก่อนที่เราจะได้มากินกันไป แท้มาเรียบร้อยแล้วครับทุกคนกับเมนูฉลองสามหมื่นซับขอบคุณนะครับทุกคนที่เข้ามาติดตามแล้วก็ช่วยไลค์ช่วยแชร์เยอะมากเลยนะครับก็เมนูหมื่นซับกินหมูปูแล้วก็อูนิยังเป็นสระอูอยู่นะนะครับเดี๋ยวเรามาชิมกันนี่คืออูนิครั้งแรกในชีวิตนะครับเดี๋ยวเขาจะกินเอาแบบที่คนอื่นเขากินกันก่อนละกันเนาะว่าเขากินกันแบบไหนนะครับเขาจะใส่เป็นข้าวญี่ปุ่นของเราข้าวญี่ปุ่นของเราอยู่ตรงนี้นะครับลงไป อ่า อืม ข้าวเหนียวหนุบหนับมากน้ำจิ้มซีฟู้ดของเราก็มานะครับนี่นะครับคือชิ้นแรกของเราอ่ เราลองดมดูละ ไม่มีกลิ่นของความคาวนะครับอ่ะเราจะวางลงไปตรงนี้เลย ชืบโอ้โห วันนี้จะกินแบบปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กแบบน่ารักแบบค่อยๆกินไปนะทุกคนอ่าแล้วเราก็จะวางเป็นไข่นะครับนี่เลยน่ากินไหมล่ะ มือสั่นๆหน่อย <laughs> กินของแพงอ่านี่ครับ อูนิและไข่นะครับแล้วก็ใส่วาซาบิสักนิดหนึ่งอ่า แล้วก็โชยุ แตะๆลงไปนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวเดี๋ยวจะเสียรสของเขานะครับเดี๋ยวเราลองดูว่าชิ้นแรกของเราอูนิครั้งแรกในชีวิตจะเป็นแบบไหนนะครับอืมไป อืม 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 ละมุน นุ่มลิ้น มีความแบบครีมมี่ มากๆ อร่อยมากคือลุ้นมากทุกคนว่ามันแบบว่ามันจะเป็นแบบไหนนะครับเพราะว่าเพื่อนหลายคนบอกว่ากินแล้วก็ไม่ชอบก็มีนะครับอ่าเดี๋ยวลองมากินแบบสดๆอุ้ย <laughs> ลองดูหนึ่งชิ้นก่อนว่าจะเป็นแบบไหนโดยที่ไม่ต้องใส่สาหร่าย ลุ้นๆ อืม อืมเหมือนกินอะไรอ่ะที่มันเป็นแบบว่า ละมุนลิ้นนุ่มแล้วก็มีความหอมเหมือนไข่สักนิดหนึ่งอ๋อเพราะว่าอูนิอ่ะมันคือรังไข่แล้วก็อัณฑะนะครับอืมรังไข่กับอัณฑะของหอยเม่นเออมันก็เลยจะแบบ อืมเหมือนเรากินไข่อัณฑะเหรอ <laughs> ไม่เหมือนนะอ่าโอเคแต่ว่าอร่อยมากทุกคนนะครับอ่าลองลองกินแบบไม่ใส่ข้าวดูนะวันนี้จะเป็นการกินแบบละมุน กรุบไปเรื่อยๆอืม อันนี้แบบว่า เป็นอูนิกับสาหร่ายเฉยๆนะไม่จิ้มด้วย อืม อร่อยมาก ตามด้วยข้าว อืม อร่อยไปกินเลยนะ ใส่ข้าวเยอะๆมันจะได้อิ่ม <laughs> สาหร่ายหนึ่งข้าวหนึ่งอูนิหนึ่งโปะลงไปอืม คือใส่พวกนี้ลงไปมันก็จะได้มีความแบบว่ากรุบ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 หอมหอมนะครับอุ้ยเราลืมหมึกของเขาไปเลยเป็นหมึกหิ่งห้อยเดี๋ยวเรามาชิมการหมึกหิ่งห้อยนะครับอันนี้ขอใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดของเรา แบบนี้ลงไปเหยาะหนึ่ง จะเป็นให้ อืม อร่อยเข้ากันมาก อืม อืม อืมอร่อยมากข้าวข้าว อืม อืม น้ำจิ้มซีฟู้ดเราแซ่บจริงๆแซ่บมากไม่เคยเปลี่ยนแปลง ทุกคน นี่คือหมึกหิ่งห้อยครับน่ารักมากตัวเล็กๆจิ๋วๆนะครับอืมหมึกหิ่งห้อยเขาเป็นตัวเล็กๆมากๆนะครับกินกับนี่ลองดูนะครับ ไม่รู้ว่าเขากินยังไงแต่ว่าเราลองมากินแบบนี้ได้ได้ทั้งนั้นแหละ อืมวาซาบิของเขา นะครับ จิ้มโชยุ โชยุแตะลงไปนิดนึง หมึกหิ่งห้อยตัวเล็กๆแสนน่ารัก <laughs> ปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊ก อืม อืม อืมวาซาบิขึ้นจมูก เดี๋ยวขอชิมแบบว่าไม่ไม่ใส่อะไรเลย อืม อืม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 เหมือนหมึกลวกเหมือนหมึกลวกครับทุกคนแต่ว่าความน่ารักของเขาคือเนี่ยเป็นหมึกหิ่งห้อยแล้วเขาก็มีปีกตรงนี้ด้วยนะปีกก็เหมือนเป็นปีกของหมึกตัวโตๆครับแต่ว่าอันนี้เป็นหมึกตัวเล็กๆ อืมอร่อยอร่อย อืม แต่น้ำจิ้มนิดนึง วาซาบิของเขาค่อนข้างแรงนะครับ เป็นเหมือนคล้ายๆกับซูชิเนาะ ใส่สาหร่าย ใส่ไข่ ใส่ไข่ลงไป อืม วาซาบิแต้ม ไป พอกินแบบยำสาหร่ายกับตัวปลาเนี้ยมันก็รสชาติปกติทั่วไปเหมือนเรากินซูชิธรรมดาเลยครับแต่ว่าเวลากินกับ แต่ว่าเวลาเรากินกับอูนินี่มันแบบว่า มันช่างดีเหลือเกินน่ะทุกคนดูสังเกตเนื้อของเขาอ่ะ อ่ามันจะมีความแบบครีมครีม เอาเป็นว่าไม่ต้องจิ้มอะไรอร่อยสุด เพราะ ดูดิปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กมาก ใส่อีก อืม ขอบคุณที่ สวรรค์ประทานอาหารอร่อยอย่างนี้มาให้กิน มันอร่อยทุกคำ มันเหมือนไข่แดงที่ไม่ใช่ไข่แดงอะครับเพราะว่ามันมีความแบบว่า หอม ไม่คาวดีมาก อวยจัดไหมคลิปเนี้ยอวยจัดมาก จิ้มนิดนึง วาซาบินิดเดียว วาซาบิขึ้นมาก ยำสาหร่ายเล่น กินให้หมดก่อน ไม่อยากให้หมดเลยอ่ะทุกคน น้ำจิ้มซีฟู้ดเดี๋ยวตาม วันนี้ข้นมาก มาคำสุดท้ายของอูนิไปเลยครับ ใส่ให้จุกๆไปเลย ขอขูดให้หมดเลยนะ เสียดาย วาซาบินิดนึง ซอสหยดเหยาะลงไปนิดเดียวพอครับ อ่าโอเคครับทุกคนเรียบร้อยแล้วกับเมนูสุดพิเศษของเราจริงๆเรียกว่าเป็นการกินครั้งแรกแล้วประทับใจจริงๆเดี๋ยวจะไปหามากินอีกนะครับแต่ก่อนที่จะไปหามากินอีกขอกำลังใจจากทุกคนกดไลค์กดแชร์ออกไปให้เพื่อนๆได้ดูกันหรือว่าใครดูมาหลายคลิปแล้วยังไม่กด Subscribe กด Subscribe ให้กี้ด้วยนะครับเพื่อเราจะได้ก้าวต่อไป สี่หมื่น ห้าหมื่น แสนหนึ่งไปเรื่อยๆนะครับจะได้มีกำลังใจในการอยู่ด้วยกันต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับขอบคุณทุกคนจริงๆเราก็จะพยายามสรรหาเมนูพิเศษมาวันนี้เราก็กินแบบผู้ดีแบบปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กกินแบบว่าพอให้เราได้รู้รสชาติอาจจะไม่แบบว่าอลังการแบบโอ้โหมาเป็นแบบเต็มหน้าจออะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแต่ก็อยากทานให้ทุกคนได้ดูแล้วก็เป็นเมนูพิเศษจริงๆนะครับไปแล้วนะครับวันนี้เดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปหน้ากินกับกี้อร่อยทุกอย่างเพราะไม่อร่อยเราไม่กินสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ